สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เราจะขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกหนึ่งเส้นและขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามสองเส้นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หกสิบแปด แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ข้อ หนึ่ง ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกหนึ่งเส้น และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามสองเส้น ข้อแรกนะคะ โจทย์ปัญหาในห้องสมุดมีนักเรียนชายสี่คนและนักเรียนหญิงสามคน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกก็คือตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงสามคนเลยค่ะ ส่วนที่โจทย์บอกก็คือในห้องสมุดมีนักเรียนชายสี่คน และนักเรียนหญิงสามคน ส่วนที่โจทย์ถามก็คือที่เหลือนะคะ มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ข้อต่อไป โจทย์ปัญหา บนโต๊ะมีหนังสือนิทานหกเล่ม และหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ส่วนที่โจทย์บอกก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง หนึ่งเล่มนะคะ เราก็จะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นได้ว่า บนโต๊ะมีหนังสือนิทานหกเล่ม และหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม ส่วนที่โจทย์ถามก็คือที่เหลือนะคะ บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกโดยการขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ